ฮัลโหลสวัสดีครับ มาพบกับผมช่อง KinGGaKong นะครับ และชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ตอนที่ 67 พี่ครับ ตอนนี้การจู่โจมจบลงแล้ว เรามาฉลองด้วยอาหารมื้อใหญ่กันดีไหม ขณะที่พวกเขากำลังกลับบ้านยูจินโฮก็ถามอย่างระมัดระวัง ฉลองเหรอ แต่ไม่มีใครอยู่กับเราเลยนะ ทีมจู่โจมแยกย้ายทันทีหลังจากการจู่โจมครั้งสุดท้ายเสร็จสิ้น แม้แต่ฮาซองอียังบอกว่าเธอมีสถานที่ที่เธอต้องแวะไป จึงมีเพียงจินวูกับยูจินโฮที่อยู่ในรถตู้ ยูจินโฮพูดราวกับว่าเขาเขินอายกับอะไรบางอย่าง ผมได้รับความช่วยเหลือจากพี่มาโดยตลอด อย่างน้อยผมก็แค่อยากจะเลี้ยงอาหารดีๆให้กับพี่น่ะทำไมเขาถึงมีปัญหามากมายกับคำพูดคำนี้ มากินข้าวด้วยกัน จินวูหัวเราะคิกคัก เนื่องจากเด็กคนนี้บอกเป็นนัยว่าเขาต้องการที่จะจ่ายเงินในงานเลี้ยงฉลองใหญ่ๆไม่มีเหตุผลใดที่จินวูจะปฏิเสธคำเชิญ ไปสิ สีหน้าของยูจินโฮสดใสขึ้นอย่างมากทันทีที่จินวูพูดว่าโอเค พี่ครับ ผมว่าจะพาพี่ไปร้านอาหารในโรงแรมที่ผมรู้จักแห่งหนึ่ง พวกเขารู้วิธีทำสเต็กเนื้อที่อร่อยมาก ไม่ไม่เอาร้านแบบนั้น จินวูอยากจะกินอาหารที่เรียบง่ายกับยูจินโฮในบรรยากาศที่สบายๆและผ่อนคลาย จินวูชี้นิ้วไปทางหน้าต่างรถตู้ แล้วที่นั่นล่ะ พี่อยากกินเนื้อฮันอูสินะ มันคือเนื้อเกาหลีที่แพงกว่าเนื้อนำเข้ามาก ไม่ใช่ไม่ใช่ อยู่ข้างๆร้านนั้น ดวงตาของยูจินโฮหรี่ลงเล็กน้อย ร้านอาหารที่ถัดจากร้านนั้น เขามองเห็นแต่ร้านอาหารทั่วไปที่นั่นเท่านั้น ร้านผู้เชี่ยวชาญหมูสามชั้นสไลด์ หรือว่าพี่กำลังพูดถึงหมูสามชั้นร้านนั้นอยู่หรือเปล่าพี่ ทำไมเหรอ นายไม่ชอบกินหมูเหรอ ยูจินโฮยิ้มอย่างชื่นใจ ไม่เลยครับ ผมก็ชอบกินหมูสามชั้นเหมือนกันครับพี่ พวกเขาจอดรถตู้ในลานจอดรถใกล้ๆ แล้วเดินเข้าไปในร้านอาหาร เพียงพบว่าสถานที่แห่งนั้นแน่นไปด้วยลูกค้า รวมถึงคนงานพาร์ทไทม์ที่ยุ่งวุ่นวายกับการเดินไปมาโดยไม่พักเลย ตอนนี้เป็นเวลา1 ทุ่มแล้ว ไม่น่าแปลกใจที่ร้านอาหารจะเต็มไปด้วยคนมากขนาดนี้ ยินดีต้อนรับครับ พนักงานพาร์ทไทม์คนหนึ่งเดินมาด้วยรอยยิ้มและถามชายทั้งสอง ต้องการที่นั่งกี่คนดีครับสองที่ครับ กรุณาตามผมมาครับ หลังจากได้ยินคำตอบของยูจินโฮ พนักงานพาร์ทไทม์ก็นำทั้งสองคนไปที่โต๊ะ อย่างไรก็ตาม แป๊บหนึ่งนะครับ ยูจินโฮมองไปรอบๆ และชี้ไปที่โต๊ะว่างริมหน้าต่าง เราอยากนั่งตรงนั้นได้ไหมครับ ขออภัยครับโต๊ะนั้นถูกจองไว้แล้ว ยูจินโฮจ้องมองโต๊ะว่างเปล่าด้วยสีหน้าโศกเศร้าและส่ายหัว ในที่สุดพวกเขาทั้งสองก็ต้องไปอยู่ในสถานที่ที่เงียบสงบที่สุดห่างไกลจากร้านอาหาร ยูจินโฮก้มหัวลงด้วยความอับอาย ผมขอโทษครับพี่ ไม่มีอะไรให้นายต้องขอโทษ ยังไงซะ ฉันก็เป็นคนเสนอให้เรามาที่นี่เอง ถึงอย่างนั้นผมควรจะพาพี่ไปอยู่ในจุดที่ดีกว่านี้สักหน่อย จินวูยิ้มและตบไหล่ยูจินโฮเบาๆ ไม่ต้องไปสนใจเรื่องพวกนี้ เรามากินอาหารให้อร่อยดีกว่าไหม จินวูสำรวจสภาพแวดล้อมของเขา เขาใช้เวลาส่วนมากในอพาร์ตเมนต์เงียบๆโดยไม่มีใครอยู่ ดังนั้นเขาจึงชอบความครึกครื้นนี้ นี่ครับรายการหมูสามชั้นและโซจู2ขวด ไม่นานนักพนักงานพาร์ทไทม์ก็นำของมาเสิร์ฟ ชา เนื้อหมูที่หั่นเป็นชิ้นบางๆกำลังสุกเย้ายวนอยู่บนเตาและตอนนั้นเอง ชิ้นส่วนเนื้อก็เริ่มหายไปอย่างรวดเร็ว โชคดีที่ยูจินโฮดูเหมือนจะชอบมัน คือว่าผมและเพื่อนไปทานหมูสามชั้นกันบ่อยๆทุกครั้งที่มีโอกาสนะพี่ โอ้จริงเหรอ เพื่อนจากมหาลัยเหรอ ครับพี่ ดูเหมือนผมจะเข้ากันได้ดีกว่าเพื่อนจากมหาลัยของผม มากกว่าเพื่อนร่วมชั้นจากโรงเรียนเอกชนราคาแพงที่ผมเคยเรียน จินวูยิ้มเล็กน้อยและพยักหน้า ถ้าเป็นยูจินโฮนั้นก็ฟังดูถูกต้องแล้ว นี่ครับ ผมรินให้พี่นะ ขอบคุณ พวกเขาใส่โชจูเต็มแก้วและชนแก้วกันเล็กน้อย อึกอึกอึกอ้า ต่างจากยูจินโฮซึ่งเพลิดเพลินกับรสชาติของโซจูอย่างมาก จินวูทำได้เพียงขมวดคิ้วอย่างสุดซึ้งในความทุกข์หืม พี่มีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ไม่ ไม่มีอะไรหรอก จินวูทำได้เพียงจ้องมองไปที่แก้วเปล่าด้วยสีหน้าขมขื่นบนใบหน้าของเขา เขาลืมข้อเท็จจริงสำคัญประการหนึ่งเกี่ยวกับร่างกายของเขาไปแล้ว ติง ตรวจสอบพบสารที่เป็นอันตราย 3 2 1 รักษาพิษเสร็จสิ้นแล้ว ฉันลืมไปเลยว่าฉันไม่มีทางที่จะเมาได้แล้ว ไม่ว่าเขาจะชนแก้วกี่ครั้งก็ตาม ติงติงติงตราบใดที่ buff สุขภาพดีและอายุยืนยาวยังคงมีผลอยู่ โซจูคงจะเป็นเพียงน้ำที่มีรสขมเล็กน้อยและไม่มีอะไรเพิ่มเติม จินวูระบายคำสบถภายในใจอย่างโกรธเคือง พระเจ้า นี่มันบ้าอะไรกัน แทนที่จะดื่มน้ำรสขมอย่างคนงี่เง่า เขาตัดสินใจสั่งโซดามาแทนดีกว่า ขอโทษครับ คนงานพาร์ทไทม์รีบมาที่โต๊ะของเขา ฉันขอสั่งหมูสามชั้นเพิ่มอีก2ที่และสไปซ์1ขวดด้วย โอเคครับ กรุณารอสักครู่ หลังจากพนักงานออกไปแล้ว ยูจินโฮก็เริ่มเอียงศีรษะ พี่ทำไมไม่สั่งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพิ่มล่ะ ฉันดื่มไม่เก่งนะจินวูตอบ สีหน้าของเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงแม้แต่น้อย ยูจินโฮไม่ค่อยเข้าใจเรื่องนั้นกลับมีรอยยิ้มขึ้นหลวมๆผุดขึ้นบนใบหน้าที่แดงก่ำไปด้วยแอลกอฮอล์ พี่จินวูยังคงมีด้านที่เป็นมนุษย์ธรรมดาเหมือนกัน ยูจินโฮยังคงมองเขาแปลกๆ แต่จินวูกลับไม่สนใจเขา นายมีแผนจะทำอะไรต่อจากนี้ เมื่อจินวูถามด้วยน้ำเสียงจริงจัง ยูจินโฮก็นั่งตัวตรงเหมือนคนหางานที่กำลังรอสัมภาษณ์งาน ผมจะรีบไปเคลียร์ข้อสอบที่สมาคมเพื่อเอาใบอนุญาตการเป็น guild master มาให้เร็วที่สุดครับ หลังจากนั้นผมถึงค่อยไปคุยกับพ่ออีกที ความมุ่งมั่นท่วมท้นในดวงตาของยูจินโฮ เขาได้ลงทุนเงินจำนวนมากเพื่อจุดประสงค์นี้ และตอนนี้ก็ไม่มีที่ให้ล่าถอยอีกแล้ว และสัญญาที่เราให้ไว้กับพี่ก็ขึ้นอยู่กับมันด้วย อาคารกิลด์ที่เขาสัญญาให้กับจินวู ส่วนหนึ่งของการต่อรองนั้นสามารถได้หลังจากที่ยูจินโฮชักชวนพ่อของเขา ให้แต่งตั้งเขาเป็น guild master คนใหม่ได้สำเร็จเท่านั้น ในทางกลับกัน จินวูรู้สึกค่อนข้างเป็นอิสระ แน่นอน คงจะดีไม่น้อยหากได้ครอบครองตึกมูลค่า 30,000 ล้านวอน แต่นั่นจะเป็นเพียงโบนัสเพิ่มเติมสำหรับเขาเท่านั้น จุดประสงค์ที่แท้จริงของเขาคือการได้ up level ตอนนี้เขาบรรลุเป้าหมายแล้ว Hunter Rank A เงินเดือนประจำปีนับพันล้านวอน ขั้นต่ำสุดตอนนี้ฉันสามารถทำเงินได้มากกว่านั้น หากใครมีความสามารถที่ยอดเยี่ยม ความมั่นคงก็คงจะตามมาอย่างแน่นอน ไม่จำเป็นต้องกังวลเลย จินวูเริ่มนึกถึงช่วงเวลาไม่กี่วันที่ผ่านมาและยิ้มกับตัวเอง ในขณะนี้เองยูจินโฮก็ถามคำถามเขา ตอนนี้พี่มีแผนยังไงบ้างครับ โอ้ ฉันเหรอ ฉันถามบางอย่างที่ฉันไม่ควรเหรอ ยูจินโฮคิดเช่นนั้นและสะดุ้งเล็กน้อย แต่เขาถอนหายใจด้วยความโล่งอกหลังจากที่เห็นท่าทีผ่อนคลายของจินวู ฉันจะติดต่อไม่ได้สักพักนะ จริง ๆ แล้วมีสถานที่ที่ฉันต้องไปอยู่นะ ประโยคนั้นทำให้ใบหน้าของยูจินโฮแข็งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด หลังจากแสดงท่าทางของลูกสุนัขที่ถูกทิ้ง ยูจินโฮก็กระดกแก้วโซจูในคราวเดียวหมด จากนั้นเขาก็วางแก้วเปล่าลงบนโต๊ะ และเติมมันจนเต็มและกระดกหมดแก้วอีกครั้ง หลังจากนั้นเขาก็เริ่มอ้าปากด้วยความยากลำบาก พี่ครับ ถ้าผมทำให้พี่รำคาญบอกผมได้เลยนะครับ ผมจะไม่รบกวนพี่อีกเลย นี่เขาเข้าใจอะไรฉันผิดอีกละสิเนี่ยจะบ้องเอ้ย จินวูเกาหัวด้านข้างของเขาและถามคำถามแทนที่จะตอบคำถามอย่างเหมาะสม นี่ยูจินโฮ ครับพี่ ฉันเป็นอะไรสำหรับนาย คือว่าดวงตาของยูจินโฮกอกไปมาราวกับว่าเขาไม่สามารถให้คำตอบที่ดีพอได้ ก่อนที่เขาจะเงยหน้าขึ้น พี่ครับ ผมมีพี่ชายที่อายุมากกว่าผม10 ปี จินวูจำได้ว่าได้ยินเรื่องนั้นจากที่ไหนสักแห่ง ลูกชายคนโตของยูมยองฮาน ยูจินซอง พี่ชายของผมไม่ชอบผม ดังนั้นผมคิดว่าเวลาที่ผมใช้กับเขานั้น น้อยกว่าตอนที่ผมอยู่กับพี่มาก เมื่อเทียบกับเขาแล้ว พี่ช่วยชีวิตผมไว้และช่วยเหลือผมด้วย และความฝันของผมอีกยูจินโฮจ้องตรงไปที่จินวูสำหรับผมพี่จินวูเป็นเหมือนพี่ชายของผมยิ่งกว่าพี่แท้ๆของผมซะอีก แต่เขายังคงกลัวจินวูอยู่เล็กน้อย ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่มีวันลืม2-3วันที่ผ่านมาที่ติดตามจินวูไปตลอดชีวิต แท้จริงแล้วความเคารพของเขายิ่งใหญ่กว่าความกลัวจินวูมากในตอนนี้ ถ้าเห็นฉันเป็นพี่ชายแล้วก็จินวูยิ้มอย่างลึกซึ้ง ฉันก็คิดกับนายเหมือนน้องชายของฉันเหมือนกัน พี่ครับปลายจมูกของยูจินโฮแดงขึ้นและเริ่มมีน้ำตาไหลในทันที ถ้าเป็นแค่นั้นคงจะดี แต่แล้วเขาก็พยายามเข้าใกล้จินวูมากขึ้นโดยไม่รู้ตัว ผมขอกอดพี่ได้ไหมอ่ะ เฮ้เฮ้เฮ้นายเมาแล้วสิเนี่ย ผมไม่ได้เมาครับพี่ ผมแค่รู้สึกโล่งใจและหัวโล่งอย่างมากที่ไม่เคยเป็นมาก่อนในชีวิต แบบนั้นแหละเขาเรียกว่าเมา ไม่ว่าเขาจะรู้สึกสะเทือนอารมณ์มากเกินไปหรือแค่เมาหนัก ยูจินโฮก็ทรุดตัวลงบนโต๊ะแล้วเริ่มร้องไห้ออกมา จินวูจึงตบไหล่เขา ไม่นานนักยูจินโฮก็ผล็อยหลับไป และตอนนี้โต๊ะก็เงียบสงบลง ฮ่าฮ่าฮ่าช่างเป็นเด็กที่น่าสนใจอะไรเช่นนี้ จินวูเอนหลังบนที่นั่งของเขาและคลิกลิ้นของเขาเบาๆ ยูจินโฮเขาเป็นเด็กเจ้าปัญหาในหลายๆด้าน แต่ด้วยเหตุผลบางอย่าง จินวูก็ไม่ได้เกลียดเขาเลย จินวูได้ยินเสียงและจ้องไปแหล่งที่มาของมัน ทีวีที่ติดตั้งอยู่บนผนังของร้านอาหารกำลังแสดงข่าว 3 ทุ่มแล้วเหรอ เขาคิดเช่นนั้นและจ้องมองที่หน้าจอ เพียงเพื่อจะพบว่ามีใครบางคนค่อนข้างคุ้นเคยปรากฏอยู่ที่นั่นฮะดวงตาของจินวูเบิกกว้าง ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากแบ็กยุนโฮ และเขาก็ถูกโจมตีด้วยคำถามมากมายจากนักข่าวขณะที่เขาออกจากสำนักงานใหญ่ของกิลด์เสือขาว เป็นเรื่องจริงหรือไม่ที่มีเหตุการณ์ใหญ่เกิดขึ้นระหว่างการฝึกซ้อมสมาชิกใหม่ของคุณ เป็นเรื่องจริงหรือไม่ที่มีเพียงฮันเตอร์ระดับต่ำเท่านั้นที่กลับมาได้ และฮันเตอร์ที่มีระดับสูงทั้งหมดเสียชีวิต และมีข่าวลือจากผู้รอดชีวิตว่ามีใครบางคนช่วยพวกเขาเอาไว้ คุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ แบ็กยุนโฮพยายามอย่างมากที่จะเพิกเฉยต่อนักข่าว แต่สุดท้ายเขาก็มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องตอบโต้เหตุการณ์ครั้งนี้ได้รับการสอบสวนจากสมาคมแล้ว มันเป็นเรื่องจริงที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้น แต่ไม่มีผู้ช่วยลึกลับในที่เกิดเหตุ ฮันเตอร์ที่ภาคภูมิใจของกิลด์เสือขาวได้รวมพลังของพวกเขาเข้าด้วยกัน และจัดการเพื่อเคลียร์ dungeon ระดับสูง และฮันเตอร์จำนวนมากเสียชีวิตหรือได้รับบาดเจ็บระหว่างการเคลียร์ dungeon เท่านั้นเอง นักข่าวอีกคนรีบถามคำถามออกไปอย่างต่อเนื่อง ถ้าเป็นเช่นนั้นทำไมคุณถึงห้ามพวกเราสัมภาษณ์ผู้รอดชีวิตล่ะ คนเหล่านั้นสามารถรอดจากความตายได้ แล้วทำไมคุณถึงอยากจะพูดคุยกับคนเหล่านั้น เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่กระทบสะเทือนจิตใจอย่างมากเหล่านี้ล่ะ ฉันตอบพวกคุณได้แค่นี้ เบคจุนโฮรีบออกจากที่นั่นหลังจากขึ้นไปบนรถ ดวงตาของจินวูยังคงเปิดกว้าง พวกเขากำลังพูดถึงฉันใช่ไหม เมื่อไม่นานมานี้ ณ ที่แห่งไหนสักแห่งทางตะวันออกของอเมริกา เสียงกรีดร้องโหยหวนดังระเบิดออกมาจากภายใน dungeon แห่งหนึ่ง ฮันเตอร์ชื่อเจมส์ล้มลงบนพื้น ขาของเขาสูญเสียกำลังทั้งหมด และเขาทำได้เพียงคลานบนพื้นเพื่อหนี แต่เมื่อเขาตระหนักว่าเขาทำได้เพียงจนมุมกับกำแพงเท่านั้น ความสิ้นหวังก็ย้อมสีหน้าของเขาอย่างรวดเร็ว โอ้ พระเจ้า rank ของ dungeon นี้คาดว่าอยู่ที่ rank A และเพื่อที่จะเคลียร์ gate นี้ ฮันเตอร์ที่เหมาะสมจึงถูกคัดเลือกเพื่อจัดตั้งทีมจู่โจม อย่างไรก็ตาม พวกเขาทุกคนก็ถูกทำลายล้างไปแล้ว แต่จริงๆ แล้วพวกเขายังไม่ตาย แค่หมดสติอยู่บนพื้น ฉันไม่อยากจะเชื่อเรื่องนี้ เจมส์พิงกำแพงและหายใจเข้าแรงๆก่อนที่จะส่ายหัวไปรอบๆหลายครั้ง วันนี้มีเหตุการณ์น่าเหลือเชื่อเกิดขึ้นมากมาย เมื่อทีมจู่โจมเข้าไปใน dungeon พวกเขาไม่พบสัตว์ประหลาดแม้แต่ตัวเดียว และดูเหมือนว่าไม่มีสัตว์ประหลาดอยู่ในข้างในนั้น dungeon ที่ไม่มี monster เหรอ เรื่องแบบนั้นจะมีอยู่จริงเหรอ หากเป็นกรณีนั้น การปล่อยพลังเวทมนต์ที่อุปกรณ์วัดได้จากนอกประตูนั้นมาจากที่ไหน พวก hunter คาดเดาสิ่งต่างๆขึ้นมาด้วยตัวเอง ที่เป็นปรากฏการณ์ที่ยากจะเชื่ออยู่แล้ว แต่บางสิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นกำลังรอพวกเขาอยู่ที่ห้องบอส เมื่อพวกเขาเข้าไปข้างในนั้น พวกเขาพบ monster ตัวหนึ่งและมันก็ดูเหมือนมนุษย์จริงๆ แต่ก็มีแค่ตัวเดียว จากการโจมตีเพียงครั้งเดียวของ monster ตัวนั้น สมาชิกในทีมจู่โจมทุกคนก็หมดสติไป เป็นสิ่งมีชีวิตที่พิสูจน์แล้วว่าความแข็งแกร่งและทรงพลังเกินไปสำหรับพวกเขา มีเพียงเจมส์เท่านั้นที่หนีออกมาจากห้องบอสได้ เดี๋ยวก่อน เป็นไปได้ไหมที่พลังงานเวทที่ปล่อยมาทั้งหมดที่ตรวจพบด้านนอก dungeon นั้นมาจากสิ่งนี้เพียงเดียว การมันเกิดขึ้นที่ห่างไกลจากนอกประตู แต่พลังเวทมนต์ของมันเกิน rank A แล้วเหรอ เจมส์ส่ายหัวอีกครั้ง นั่นเป็นไปไม่ได้เลย แต่แล้ว เฮ้ อย่าเข้ามาใกล้นะโว้ย monster ตัวนั้นเดินมาจากความมืดและก้าวไปสู่แสงสว่าง เจมส์เริ่มกรีดร้องอีกครั้งหลังจากที่เขาเห็นสิ่งมีชีวิตที่เข้ามาใกล้ นั่นมันทำให้ฉันเจ็บหูนะรู้ไหม monster ไม่สิ ชายชาวตะวันออกที่มีผมยาวรุงรังและมีหนวดเคราเป็นพวง เจมส์ไม่กรีดร้องอีกต่อไป แต่เริ่มส่งเสียงหอบและหวาดกลัวออกมาแทน ชายชาวตะวันออกผู้ลึกลับยืนอยู่ตรงหน้าเจมส์และวางมือไว้ที่บนเอวของเขา นี่มันบ้าอะไรกัน และจู่ๆพวกคุณก็โจมตีก่อนโดยไม่มีการเตือนล่วงหน้า ฉันบอกคุณแล้วว่าฉันไม่ใช่ monster แต่เป็นมนุษย์ ฉันเป็นมนุษย์ น่าเสียดายที่เจมส์ไม่สามารถเข้าใจในภาษาแปลกๆนี้แม้แต่คำเดียว โดยธรรมชาติแล้วผิวของเขาแย่ลงเรื่อยๆ ชาวตะวันออกจ้องมองไปที่ hunter ที่หวาดกลัวด้วยสีหน้าลำบากใจ ในที่สุดเขาก็พ่นลมหายใจยาวออกมา ให้ตายเถอะ ปวดหัวชะมัดที่ต้องมาคุยกับพวกฝรั่งพวกนี้ ไม่ว่าในกรณีใด เขาพยายามเริ่มสนทนาใหม่อีกครั้ง เขานั่งลงต่ำพอที่อยู่ในระดับสายตาของชาวอเมริกัน และพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้ฟังดูเป็นมิตรไม่คุกคามเท่าที่จะเป็นไปได้ เฮ้เฮ้ you เขาจำศัพท์ภาษาอังกฤษได้สองสามคำ ด้วยความเข้าใจในภาษานั้นไม่ดีนัก ไม่รู้ว่าเขาจะพูดถูกหรือไม่ ฉันเป็นคนเกาหลี ดังนั้นเขาจึงพยายามออกเสียงทุกคำอย่างสุดความสามารถ ฉันอยากกลับบ้าน ตอนที่ 68 เหตุการณ์ครั้งใหญ่อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน คนที่ติดอยู่ใน dungeon และออกมาจาก dungeon โดยทั้งที่ยังมีชีวิต สำนักงาน hunter แห่งอเมริกา เข้าสู่สภาวะ overdrive ทันที รองผู้อำนวยการสำนักลงมาสัมภาษณ์ที่ห้องสัมภาษณ์การส่วนตัวหลังจากทราบข่าวนี้ นอกจากกระจกที่กั้นอยู่บานเดียว เขายังสามารถเห็นชายชาวตะวันออกนั่งอยู่เงียบๆบนเก้าอี้โดยมีกุญแจมืออยู่บนมือของเขา เขาคือชายคนนั้นเหรอ ครับท่าน เขาดูเหมือนพลเรือนทั่วไปเลยนี่ ครับท่าน ก็เป็นไปตามที่เขาพูด เมื่อผมที่รุงรังหนวดเครายุ่งเหยิงของชายคนนั้นได้ถูกการดูแลรักษา ใบหน้าของเขาก็เหมือนชายตะวันออกวัยกลางคนทั่วไปที่พบเห็นได้ทุกที่ คุณได้ตรวจสอบตัวตนของชายคนนั้นหรือยัง ครับท่าน เขาอ้างว่าเป็น hunter จากเกาหลีใต้ครับ แล้ว hunter จากเกาหลีใต้มาโผล่ใน dungeon อีกฝั่งหนึ่งของโลกได้ยังไงกัน เขาเล่าว่าเขาติดอยู่ใน dungeon ที่ gate ปิดตัวลงตั้งแต่เมื่อ 10 ปีก่อน และลืมตาขึ้นมาก็พบว่าตัวเองอยู่ในอเมริกาแล้วครับ รองผู้อำนวยการนวดหน้าผากของเขา เขาจะอธิบายให้ผู้กำกับฟังยังไง เขารู้สึกว่าไมเกรนเขากำลังจะขึ้น ถ้าเป็นอย่างนั้น พวกนายรออะไรอยู่ล่ะ ทำไมพวกนายไม่ไปที่นั่นเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมจากเขาล่ะ ไม่ต้องสนใจผู้อำนวยการของเขา รองผู้อำนวยการกำลังกังวลว่าจะต้องรายงานตรงต่อบุคคลที่อยู่สูงกว่านั้น ไม่มีเวลาที่มารอดูทีท่า คือเรามีความสงสัยว่าเขาคือ monster ที่มีความทรงจำของมนุษย์ครับท่าน หากทำผลีผลามตอนนี้มันจะเสี่ยงอันตรายเกินไป ถ้าปราศจากความช่วยเหลือจาก hunter rank S เมืองหลวงวอชิงตันตอนนี้อาจจะตกอยู่ในอันตรายแน่นอนครับ นั่นสมเหตุสมผลแล้ว ทีมจู่โจมที่ประกอบไปด้วย hunter rank A หลายคนพิสูจน์แล้วว่าทำอะไรไม่ได้เลยกับชายคนนี้ พวกเขาจึงไม่สามารถประมาทได้ ดูเหมือนว่าเราจะต้องไปหา hunter ที่แข็งแกร่งมาทำการสืบสวนต่อไป ควรมี rank S ด้วย หัวหน้าส่วนพยักหน้าเห็นด้วย มี hunter rank S ที่สามารถสนทนาภาษาเกาหลีได้ที่อยู่ใกล้ๆนี้ สีหน้าของรองผู้อำนวยการสดใสขึ้น มิสเตอร์ฮวางก็กำลังหลักกิลด์ Scavenger สินะ เขากำลังมาใช่ไหม ครับท่านหนึ่งใน hunter หลักของกิลด์ฮวางดงซูสำนักงาน hunter ต้องใช้ความพยายามอย่างมาก เพื่อที่จะนำชายคนนั้นมาที่นี่และแปลสัญญาให้เขาเป็นพลเมืองของอเมริกัน ถ้าเป็นเขาแล้วก็ แม้ว่าจะมีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้น แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่มากนักรองผู้อำนวยการยิ้มกว้าง อ๋อจริงสิ ฉันเกือบลืมไปเลย เกิดคำถามขึ้นอย่างช้าๆในหัวของเขา หากเขาต้องการรายงานผู้ระดับสูง อย่างน้อยเขาจำเป็นต้องรู้ชื่อของเขาก่อน ชายคนนั้นชื่ออะไรกัน ออกเสียงยากนิดหน่อยนะครับ เขาชื่อซงอิลฮาน hunter จากเกาหลีใต้ฮวางดงซูไม่มีความเมตตาโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการต่อสู้กับ monster เขาสูญเสียพ่อแม่ไปจาก dungeon แตกเมื่อหลายปีก่อนและเติบโตขึ้นมาโดยมีเพียงพี่ชายของเขาเท่านั้นที่เป็นสมาชิกครอบครัวที่รอดชีวิตเพียงคนเดียว นั่นคือเหตุผลที่เขาตื่นขึ้นในฐานะ rank S เขารู้ว่านี่คือโอกาสที่สวรรค์ส่งมาให้เขา โอกาสที่จะได้ฉีกเป็นชิ้นๆและฆ่า monster ให้ได้มากที่สุด บางทีนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมดวงตาของฮวางดงซุกขณะที่เข้าไปในห้องสัมภาษณ์จึงเย็นชากว่าปกติ ชายคนหนึ่งที่ออกมาจาก dungeon แม้แต่ความยาวขึ้นของพลังเวทมนต์ที่ชายคนนี้ปล่อยออกมาก็ดูเหมือนรูปแบบคล้ายกับ monster ถ้าเกิด monster แกล้งทำเป็นมนุษย์ เขาจะฆ่าสิ่งมีชีวิตที่น่ารังเกียจนี้ที่นี่ตอนนี้ สายตาของเขาสบตากันฮวางดงซูวางแฟ้มข้อมูลของชายคนนั้นไว้บนโต๊ะดึงเก้าอี้ออกไปนั่งแล้วเริ่มถาม จะเป็นประโยชน์กับแกมากกว่านะ ถ้ายอมร่วมมือกับฉันดีๆ ไม่ว่าแกจะเป็นมนุษย์หรือ monster ฉันก็จะเป็นคนตัดสินเองเข้าใจแล้วใช่ไหม เข้าใจแล้ว ก่อนที่เขาจะเริ่มต้นคำถามส่วนตัวอันลึกที่ผุดขึ้นมาในหัวของฮวางดงซู พี่ชายของเขาที่เสียชีวิตใน dungeon มีความเป็นไปได้ไหมที่ฮวางดงซูจะกลับมามีชีวิตอีกครั้ง เขาอยากรู้เรื่องนี้ก่อน คนที่ตายใน dungeon จะกลับมาแบบแกไหมชายคนนั้นส่ายหัว คิ้วของฮวางดงซูก็เริ่มสั่นเทาทันที แกมั่นใจขนาดนั้นได้ยังไง ก็เพราะฉันรู้ดีว่าทำไมฉันถึงกลับมา ทำไม มันคืออะไร ฉันขอถามอะไรหน่อยได้ไหม ฉันถามแกได้แค่ฝ่ายเดียว ดวงตาของฮวางดงซูหรี่ลงจนเหลือเป็นรอยกรีด อย่างไรก็ตามชายคนนั้นยังคงพูดต่อในสิ่งที่เขาต้องการจะพูดโดยไม่สนใจ gate monster dungeon แตก นายรู้จักพวกมันมากแค่ไหน หากชายคนนี้กำลังถามคำถามโง่ๆ ฮวางดงซูอาจจะใช้กำลังเพื่อปิดปากชายคนนี้ทันที แต่ตอนนี้เขาทำแบบนั้นไม่ได้ เพราะคำถามนั้นเป็นสิ่งที่คนนับไม่ถ้วนพยายามหาคำตอบนับตั้งแต่ gate แรกเปิดขึ้น และผู้ Awake ก็เริ่มปรากฏตัวขึ้นเมื่อ 10 ปีก่อน ช่วงเวลานี้อาจเป็นช่วงเวลาที่คำตอบจะเผยออกมาในที่สุดรองผู้อำนวยการ เจ้าหน้าที่ของสำนักงาน hunter ต่างกลืนน้ำลายอย่างประหม่าขณะที่พวกเขาจ้องมองไปที่กระจก แกจะบอกว่าแกรู้อะไรงั้นเหรอวะ dungeon gate monster ไม่มีอะไรมากไปกว่าการโหมโรมเรื่องที่จะนำสู่สงครามของจริง และที่สำคัญหายนะขั้นสูงสุดในหมู่ของพวกมันได้ตื่นขึ้นมาแล้วเมื่อไม่นานมานี้ และเหตุผลที่แกกลับมาที่นี่คืออะไร ก็เพื่อหยุดภัยพิบัตินั่น แล้วอะไรคือหายนะขั้นสูงสุด ฉันบอกไม่ได้ฮวางดงซูยิ้มเยาะเย้ย คนที่กลับมาเพื่อหยุดยั้งภัยพิบัติไม่สามารถบอกได้ว่ามันคืออะไร ฉันก็ไม่รู้ว่าสิ่งนั้นคืออะไร แต่แน่นอนว่าแทนที่จะพยายามหยุดมันทั้งหมดด้วยตัวเอง จะดีกว่าไหมถ้าร่วมมือกับคนอื่น ชายคนนั้นส่ายหัว จำนวนคนไม่มีความหมายเมื่อเผชิญหน้ากับสิ่งนั้น ถึงจะเอาพวกมือสมัครเล่นมารวมตัวกันก็เหมือนให้พวกเขามาตายหมู่ นี่แกจะบอกว่ามีเพียงแกเท่านั้นที่สามารถหยุดมันได้เหรอ ชายคนนั้นพยักหน้าฮวางดงซูคลิกลิ้นของเขาภายใน จะบอกว่ามีแกเพียงคนเดียวจุดมันได้หรือไงงั้นก็ไม่มีอะไรต้องคุยกันอีกแล้ว ไม่ใช่เรื่องยากที่จะเข้าใจ หากชายคนนี้ติดอยู่ใน dungeon มา10 ปีจริงๆ หรืออีกอย่างหนึ่งมีข้อผิดพลาดบางอย่างเกิดขึ้นในระหว่าง monster ที่พยายามคัดลอกความทรงจำของมนุษย์และด้วยเหตุนี้ความทรงจำอาจจะหายไปบ้าง แกคงมั่นใจในความแข็งแกร่งของแกมากสินะ เอาเป็นว่านอกจากความแข็งแกร่งของฉันแล้วยังมีปัจจัยอื่นที่เข้าข้างฉันด้วย ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็เขาไม่สามารถดึงข้อมูลอะไรจากคนบ้าได้ ฮวางดงซูตัดสินใจหยุดการตั้งคำถาม แต่เขาเปิดแฟ้มประวัติของชายคนนั้นแทน โดยคิดว่าจะดำเนินการตามคำขอของสำนักงานให้เสร็จสิ้น ซึ่งคือการสอบสวนภูมิหลังของชายคนนั้น ชื่อของเขาคือซงอิลฮาน ภาพถ่ายที่ให้มานั้นเหมือนกับใบหน้าของเขาอย่างแน่นอน แทนที่จะเป็น10 ปีกลับเหมือนว่าผ่านไปไม่กี่เดือนเท่านั้น อย่างไรก็ตามฮวางดงซูตัดสินใจที่จะไม่สนใจมัน เขาได้ยินมาว่า hunter ระดับสูงสามารถชะลอการชราภาพได้ ผลงานในฐานะ hunter ก่อนหน้านี้ถือว่าน่าทึ่ง แกทำเงินได้มากโขเมื่อเทียบกับอายุในตอนนั้น ปัจจุบันพวกเราใช้ระบบแบ่งระดับชั้นของเกรดและด้วยเลเวลของแกในตอนนี้น่าจะอยู่ได้สบายโดยไม่มีปัญหาอะไร เดี๋ยวก็ปรับตัวกับยุคใหม่ได้เอง ซงอิลฮานไม่ตอบสนองใดๆย้อนกลับไปตอนนั้นไม่มีระบบ hunter ที่เหมาะสม ให้ตายเถอะ ไม่มีระบบจัดอันดับสำหรับ hunter ด้วยซ้ำ คู่สมรสปาร์คฮยองฮี แกมีลูกสองคน ลูกชายชื่อ ขณะที่เขาอ่านชื่อเด็กๆ โดยไม่มีอารมณ์ใดๆ บนใบหน้าของเขาดวงตาของฮวางดงซูเบิกขึ้นเล็กน้อยชั่วครู่หนึ่งซงชินวู แต่มันก็คงเป็นเพียงเสี้ยววินาทีสั้นๆเท่านั้นฮวางดงซูพยายามสงบสติอารมณ์และถามต่อ และลูกสาวของแกชื่ออะไร ซงจินอา และลูกชายล่ะ ซงจินวู เดี๋ยวก่อน ก่อนที่ฮวางดงซูจะพลิกหน้าถัดไป ซงอิลฮานก็หยุดเขาไว้ ฮวางดงซูเงยหน้าขึ้น และเขาก็พบว่าแสงจากตาของซงอิลฮานเย็นชาพอกับของเขาเอง ทำไมนายถึงมีเจตนาฆ่าเมื่อพูดถึงลูกชายของฉัน ฮวางดงซูวางแฟ้มไว้บนโต๊ะระหว่างพวกเขา แล้วกดปิดเสียงไมค์ที่ออกไปจากห้องนี้ ฉันบอกแกแล้วว่าฉันถามได้ฝ่ายเดียว ถ้าฉันไม่สนใจจะตอบแกล่ะ ฉันก็จะใช้กำลังถ้าจำเป็นดวงตาของซองอิลฮานเริ่มเปล่งประกายอย่างเย็นชา เขาไม่ได้แสดงท่าทีที่จะถอยกลับเลยด้วยซ้ำซึ่งทำให้ฮวางดงซูยิ้มกว้าง monster ตัวน้อยกล้าดียังไงมาคุกคาม hunter ความเกลียดชังที่รุนแรงมุ่งตรงมายังเขาในตอนนี้ ซึ่งเพียงพอที่จะเป็นหลักฐานที่ระบุว่าชายคนนี้เป็น monster นี่คงเป็นโอกาสครั้งที่สองที่พระเจ้ามอบให้ฉันฮวางดงซูเปิดไมโครโฟนอีกครั้งรองผู้อำนวยการผู้ชายคนนี้เป็น monster รีบอพยพทันที เพราะเขาอาจจะโจมตีเร็วๆนี้ ปี๊บผู้คนตื่นตระหนกหลังกระจก รีบวิ่งออกจากห้องไป และในไม่ช้าก็มีเสียงไซเรนดังก้องภายในอาคาร ในขณะเดียวกันแสงสีเงินก็เริ่มเล็ดลอดออกมาจากมือของฮวางดงซู ฉันกำลังวางแผนจะไปที่เกาหลีใต้เร็วๆนี้ หลังจากเตรียมตัวพร้อมแล้วฮวางดงซูก็ยิ้มอย่างร้ายกาจให้กับซงอิวฮาน และพ่ออย่างแกจะพูดอะไรถึงลูกชายเป็นครั้งสุดท้าย ทีวียังคงพูดถึงเหตุการณ์เลเกต จินวูเกาศีรษะของเขา เขาพบว่ามันค่อนข้างแปลก ที่บางคนที่ไม่รู้อะไรเลยด้วยซ้ำพยายามสุดความสามารถที่จะค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเขา ยิ่งตอนที่เขาไม่อยู่ด้วยซ้ำแต่ถ้าพวกเขารู้เรื่องเขาล่ะ ไม่สำคัญหรอก เอาละฉันได้ up level ไปถึงเป้าที่ฉันตั้งไว้แล้ว เหตุผลที่เขาตัดสินใจซ่อนความสามารถของเขาไว้ตั้งแต่แรก ก็เพราะว่าเขากลัวว่าเขาจะโดนคนเลวทรามบางคนหลอกใช้ แต่ตอนนี้เรื่องราวแตกต่างออกไป แม้ว่าหัวหน้ากิลของกิลเสือขาว hunter ระดับ S แบ็กยุนโฮจะคว้าแขนเขาเอาไว้ จินวูก็สามารถดึงแขนเขาออกมาได้โดยไม่มีปัญหาอะไร เขาไม่เคยคิดฝันว่าจะทำแบบนั้นได้มาก่อน รอยยิ้มที่มองไม่เห็นเกิดขึ้นบนริมฝีปากของจินวู จินวูเรียกหน้าต่างค่าสถานะออกมา ติ้ง ชื่อซงจินวู เลเวล 61 คลาสจักรพรรดิเงา ฉายาผู้ที่เอาชนะความทุกข์ยาก เลือด 13,001 มานา 1,677 ความเหนื่อยล้า 0 สถานะ พละกำลัง 142 แข็งแกร่ง 101 คล่องตัว 121 ความฉลาด 89 การรับรู้ 103 ลดความเสียหายทางกายภาพ 46% เลเวลของเขาคือ 61 ต้องขอบคุณค่าสถานะของเขาทั้งหมดที่ได้จาก quest รายวันทำให้ค่าความฉลาดของเขาใกล้ 100 มากขึ้นเรื่อยๆ หนทางอีกยาวไกล แต่เขารู้ว่าเขาสามารถปีนได้สูงขึ้นไปอีก ไปสู่สถานที่ที่สูงขึ้นไปอีก ไปยังสถานที่ที่ไม่มีใครสามารถไปถึงได้ ความเป็นไปได้นั้นทำให้หัวใจของเขาสั่นไหว และจุดเริ่มต้นของการปีนนี้ก็คือที่ปราสาทปีศาจ ระบบบอกว่านั่นคือไอเทมชิ้นเดียวที่ฉันต้องการมากกว่าสิ่งอื่นใด เขานึกถึงตอนที่เขาได้รับกล่องสุ่มรับพรของสุ่มพร เสนอผู้เล่นด้วยสิ่งของที่เขาต้องการ และเขาได้รับกุญแจ dungeon ปราสาทปีศาจจากที่นั่น monster ที่เขาเจอก็มีเลเวลสูงราวกับรางวัลที่ยอดเยี่ยมเช่นกัน เขาได้ยืนยันข้อเท็จจริงทั้งสองนี้ก่อนที่จะออกจากที่นั่น เขาไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบนชั้นที่สูง แต่ก็ไม่เป็นอะไร ถึงเวลาแล้วที่จะต้องไปเก็บเกี่ยวผลตอบแทนของเขา เขาวางแผนที่จะเข้าไปที่นั่นและใช้เวลา 2-3 วันอยู่ข้างใน สิ่งเดียวที่จินวูกังวลคือ เมื่อฉันอยู่ข้างใน ฉันจะไม่สามารถติดต่อกับภายนอกได้ และเขาควรจะบอกน้องสาวของเขาว่ายังไง จินวูกำลังหาข้อแก้ตัวที่เหมาะสมระหว่างทางกลับบ้าน จินวูจึงลุกขึ้นจากที่นั่ง แตะแตะเฮ้จินโฮ แตะแตะยูจินโฮ สลบเลย จินวูแตะยูจินโฮเบาๆ แต่จินโฮกลับสลบไปเลย ตอนนี้เขาควรทำยังไง และพรุ่งนี้เขาต้องไปที่สมาคมเพื่อสอบข้อเขียนด้วย การสอบก็เรื่องหนึ่ง แต่เรื่องเร่งด่วนที่สุดที่ต้องกังวลในตอนนี้คือ การส่งเขากลับบ้านอย่างปลอดภัยจากที่นี่ เห็นได้ชัดว่าฉันไม่สามารถเรียกพ่อของยูจินโฮและพี่ของเขาได้ เขาควรจะเลือกใครที่จะสร้างความเสียหายให้กับยูจินโฮน้อยที่สุด จินวูดูรายชื่อผู้ติดต่อ ยูซูยอนเนาะ ไม่เหมือนกับพ่อและพี่ชายของเขา ยูจินโฮได้แลกเปลี่ยนข้อความกับบุคคลนี้ค่อนข้างน้อย น่าจะเป็นผู้หญิงดูจากชื่อ จินวูครุ่นคิดอยู่พักหนึ่งว่าจะโทรหาผู้หญิงคนนี้ดีหรือไม่ก่อนที่จะวางโทรศัพท์ลง แป๊บหนึ่งนะ เขาดูร้านค้าของเขาอย่างรวดเร็ว และแน่นอนว่ามีรายการบางอย่างที่เขากำลังคิดถึงอยู่ เขาเจอแล้วไอเทมยาฟื้นฟูสถานะ ความหายาก E ประเภทวัสดุสิ้นเปลือง น้ำยาที่สามารถฟื้นฟูค่าสถานะได้ เมื่อบริโภคแล้วอาการเจ็บป่วยที่ไม่พึงประสงค์จะได้รับการรักษา สามารถเก็บไว้ในช่องเก็บของของคุณได้ แต่ไม่สามารถส่งต่อให้ผู้อื่นได้ ทันทีที่เขายืนยันการซื้อ ขวดยาสีเหลืองก็ปรากฏขึ้นบนโต๊ะทานอาหาร มันมีสีที่สว่างกว่าสีแดงเข้มของยารักษา หรือสีน้ำเงินของยาฟื้นฟูของมานาอย่างเห็นได้ชัด จินวูมองไปรอบๆ เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีใครมองอยู่ ก่อนที่จะรีบจับหัวยูจินโฮหงายและเทยาฟื้นฟูค่าสถานะลงในคอของเด็ก และตอนนั้นดวงตาของยูจินโฮก็เปิดขึ้น ลูกพี่ ตอนนี้นายตื่นแล้วเหรอ ศีรษะของยูจินโฮเอียงไปข้างหลัง และจินวูก็จ้องมองเขาจากด้านบน พี่จินวู พี่ไปทำอะไรตรงนั้น จินวูไม่สามารถอธิบายได้ จึงแสร้งทำเป็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไปกันเถอะ โอ้ ใช่แล้ว พี่จินวู ยูจินโฮยืนขึ้นจากที่นั่งของเขา ก่อนที่จะเอียงศีรษะเล็กน้อย ทำไมฉันถึงได้รู้สึกสดชื่นขนาดนี้ ยูจินโฮขยับร่างกายของเขา ก่อนที่จะมีรอยยิ้มสดใสเกิดขึ้นบนใบหน้าของเขา ขณะที่เขาเดินตามจินวูไป และเมื่อพวกเขาออกจากร้านอาหาร ข่าวก็ดำเนินต่อไป นี่คือรายการถัดไปในกระดานข่าว สหรัฐอเมริกาเลื่อนการเผยแผ่การแถลงการณ์อย่างเป็นทางการอย่างต่อเนื่อง เกี่ยวกับการระเบิดลึกลับที่เขย่าสำนักงานใหญ่ของสมาคมมอนสเตอร์อเมริกา จบแล้วครับสำหรับตอนนี้ พ่อของจินวูปรากฏตัวแล้วเรื่องราวกำลังสนุกเลย จะเป็นยังไงต่อรับชมกันต่อไป ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ